สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับอยู่กับพี่แผนครับสวัสดีครับวันนี้ฮะพี่แผนก็มาอยู่อีกหนึ่งที่นะฮะอีกหนึ่ง location นะครับที่เราคิดว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างนะครับเวลาเราได้มีชีวิตหรือเราได้ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับใช้มันให้เต็มที่ใช้มันให้คุ้มครับบางทีเราเก็บเงินมากเกินไปเก็บเงินยาวๆไปแต่ มันก็ไม่ได้ใช้อะสุดท้ายแล้วนะฮะเรา มีเงินแต่ว่าหมดแรง แล้วก็มีเวลางงไหมมีเงิน มีเวลาแต่ไม่มีแรงนะฮะถ้าใช้ประโยชน์นี้น่าจะคุ้มค่ากว่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เรานะครับสามารถ มอบความสุขนะครับแล้วก็มอบความเต็มที่หรือทำให้ชีวิตของเรานะครับสามารถได้ทำอะไรที่เราอยากคิดอยากทำอยากพูดนะครับหรืออยากจะไปไหนก็ตามแต่นะครับเราสามารถไปได้ดังใจนะครับทำไปเลยครับทำให้เต็มที่นะครับด้วยแผนว่าชีวิตเรามันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำในสิ่งที่เรานะครับ สามารถทำได้ทำในสิ่งที่เรานะฮะสามารถที่จะ เป็นคนใหม่นะฮะหรือว่ามีสังคมใหม่มีบ้านใหม่ๆมีรถใหม่ๆมีคอนโดใหม่ๆได้นะครับพี่แผนว่าน่าจะช่วยนะฮะทำให้เรานะฮะ happy แล้วก็มีความสุขได้มากขึ้นนะครับอย่างพี่แผนเองนะฮะก็จะมีทักษะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะฮะคอนเทนต์ทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะทักษะในเรื่องของการ ก็ขับรถเอาง่ายๆคือขับรถได้ถ่ายรูปเป็นถ่ายวิดีโอดีคอนเทนต์ดีนะครับใครมีไปด้วยนะครับชวนไปไหนชวนได้นะฮะรับรองนะฮะคุณจะได้วิดีโอได้ภาพที่อีกรูปแบบหนึ่งอย่างแน่นอนจากการถ่ายปกตินะฮะ ขายของนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่พี่แผนหันมาทำในตอนนี้เรียนรู้ในตอนนี้นะก็คือจะเป็นเรื่องของการ ทำอสังหาอย่างไรนะฮะก็คือเราหาบ้านดีๆหาโครงการดีๆให้กับลูกค้านั่นเองนะฮะอย่างเช่นคำว่าดีคือ หนึ่งครับซื้อมาปุ๊บสามารถลงทุนต่อได้หรือซื้อมาปุ๊บพี่แผนนะฮะสามารถที่จะต่อยอดนะครับให้กับ ธุรกิจของคุณได้หรือต่อยอดให้กับบ้านของคุณได้เช่น ซื้อมาปุ๊บเฮ้ยจะหาลูกค้ามาเช่าอย่างไรต่อให้ มันเกิดเป็นรายได้ได้เงี้ยครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่แผนนะครับทำอยู่ในตอนนี้นะก็ลองดูครับอะไรที่อยากจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะนะฮะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเราเองฮะลุยลุยให้เต็มที่ let's go.